สวัสดีครับ The Gadget Life นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของหูฟัง USB-C นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังแบบที่เรียกว่าหาซื้อยาก แล้วก็ต่อให้หาซื้อได้เนี่ยราคาค่อนข้างจะแพงนะครับ ซึ่งถ้าแบรนด์ที่ผมเคยใช้เองเนี่ย ก็เป็นแบรนด์ Samsung ที่เขาแถมมากับ Galaxy เอส แปด หรือ เอส เก้า อะไรประมาณนี้ผมจำไม่ผิดเนาะ ก็ราคาณวันนี้ที่เราไปเบิกที่ศูนย์ service นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ แปดถึงเก้าร้อย บาท จะแพงมากนะครับ ผมเคยเดินไปซื้อในมาบุญครอง ปรากฏว่าแบรนด์ที่เราเจอในมาบุญครองจะเป็นแบรนด์ no name ซะส่วนใหญ่ แล้วก็ร้านส่วนใหญ่ก็จะใส่นะว่าไม่มีของก็แบบหาซื้อไม่ได้ แบรนด์ไหนที่มีในร้านแบบในบนคลองก็เป็นแบรนด์ที่เราไม่ค่อยรู้จักเนาะผมก็เลยไม่กล้าซื้อมาเพราะว่าคุณภาพเสียงที่ผมได้เจอได้ลองฟังมาแล้วก็ไม่โอเค กับราคาที่เราจ่ายไปเนาะคราวนี้เนี่ยรอบนี้เนี่ยครับผมไปเห็นในแอปช้อปปิ้งแอปหนึ่งนะครับให้ดูแล้วกันคือแอปนี้นะครับซึ่งอ่ะก็เห็นเราก็จะเห็นยี่ห้อทุกอย่างเนาะรายละเอียดราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม บาท ผมก็เลยลองกดดูว่าถ้าผมจะซื้อเลยอะราคาเท่าไหร่บ้าง ปรากฏว่า สามจุดห้า USB-C แล้วก็ Lightning ราคาเท่ากันไหมในทุกหัวเลย ซึ่งผมก็เซอร์ไพรส์ว่าเฮ้ยคือแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ผมได้รู้จักมาแล้วนะครับ KUULLA เนี่ยในกลุ่มพวก power bank นะครับกลุ่มพวกสายอะไรพวกนี้อิเล็กทรอนิกส์เขาจะพอมีบ้างอยู่เป็นแบรนด์จีนเหมือนกันเนาะแล้วก็ความนิยมค่อนข้างจะดีนะครับณวันนี้แพลตฟอร์มนี้ก็เป็นการซื้ออันดับหนึ่งอันนี้ Official ของเขาเองนะครับแล้วก็พอเราลงมาดูรายละเอียดตรงนี้ตอนผมซื้อผมไม่ทันได้ดูนะบอกก่อน พอลงมาดูก็จะเห็นว่ามีการ support ของ มือถือตามที่เขาโชว์ตรงนี้นะครับใน Samsung Galaxy Android Smartphone นะครับแล้วก็ iPhone รุ่นต่างๆตามนี้นะครับซึ่งถ้าอ่านมาคร่าวๆเนี่ยก็จะพบว่ามันใช้ได้แบบเกือบทุกรุ่นเลยเนาะที่อยู่ในตลาดณวันนี้นะครับคราวนี้เนี่ยโอเค เราได้หูฟังตัวนี้มาละในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับถ้าเกิดซื้อณวันนี้ก็ราคาน่าจะประมาณนี้ ด้วยความที่สินค้าจีนราคาในตลาดก็จะแกว่งเนาะอาจจะต้องลองเช็คราคาดูนิดนึงในวันที่คุณจะซื้อ ผมเองเนี่ยผมใช้ coin ตบมาเนาะเพราะฉะนั้นผมจ่ายศูนย์บาทมา อันนี้บอกไว้ก่อนสามารถตบ coin ได้นะ โดย trick ก็คือคุณก็ทำเป็น search สินค้าตัวนี้เข้าไป add ตะกร้า แล้วคุณก็ไปเก็บหน้าเก็บเหรียญนะครับแล้วมันก็จะตบเหรียญได้ทั้งหมด เพราะว่าก็เห็นมีโปรนี้ค้างมาหลายวันแล้วเผื่อใครมี trick นะครับก็ลองดูแล้วกัน คราวนี้อ่านเล่าเท้าความก่อนว่าก่อนผมจะซื้อหูฟังตัวนี้มาเนี่ยผมก็ไม่มีหูฟัง USB-C มาสักพักเพราะว่าของเดิมผมมันเสียนะครับเราก็เลยใช้วิธีนี้วิธีนี้ก็เคยเล่าไปให้ฟังแล้วเนาะก็คือเราจะใช้เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับซึ่งจะเป็นตัวต่อนะครับอันนี้ของ Samsung แท้เนาะซึ่งวันนี้ไม่มีขายแล้วไม่ทราบว่าเพราะเหตุอะไรถึงไม่มีขาย เป็นตัวแปลงนะครับ USB-C เสียบเข้ามือถือนะครับแล้วก็แปลงออกมาเป็น สามจุดห้า มิลลิเมตร แล้วผมก็เลือกหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร คุณภาพดี ซึ่งณวันนี้ในราคาประมาณไม่เกินพันอ่ะ Edifier หรือว่าจะเป็น เจ บี แอล เนี่ยสามารถหาซื้อได้นะครับ อันนี้เป็น Edifier ผมเคยรีวิวไว้นะครับ ก็โอเคอยู่นะครับใช้วิธีนี้ แต่ว่าในเซตนี้จะแพงกว่าเพราะว่าเจ้าตัวนี้ สามร้อย แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้หาซื้อไม่ได้คุณอาจจะต้องไปซื้อแบรนด์ Ugreen หรือแบรนด์อื่นๆที่น่าเชื่อถือได้ ซึ่งหาซื้อก็ไม่ง่ายเหมือนกัน ถ้า Ugreen นะในแอปช้อปปิ้งจะมีอยู่เนาะที่เป็นของแท้ ส่วนหูฟังชุดนี้ก็ตีเช่าประมาณ สองถึงส สามร้อย แล้วแต่ช่วง บางช่วงอาจจะมีต่ำกว่านี้ รวมๆกันเนี่ยมี หกร้อย นะครับในชุดนี้ เพราะฉะนั้นอ่าถ้าเกิดอันนี้ค่าใช้จ่ายสูงแล้วเราใช้หูฟัง ยู เอส บี ซี เป็นครั้งคราวนะครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะการลงทุน เพราะว่ามันเป็น สอง ชิ้น ต้องมาเก็บด้วยกัน เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันอะไรอีกเนาะ เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะตอบโจทย์มากกว่านะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยการปรับ sizing ของตัวรูหูก็สามารถจะปรับได้นะครับ ปุ่มนะครับต่างๆที่โชว์หูฟังตรงนี้ก็จะมีทั้งปุ่ม volume บวก volume ลบนะครับ ซึ่งความแน่นหนาของปุ่มนะ ผมรู้สึกว่าปุ่มบวกตรงนี้เนี่ยมันแน่นไปนิดนึงมันกดแล้วไม่ค่อยยุบเนี่ยดูนะ ส่วนปุ่มลบเนี่ยกดแล้วลงง่าย ความรู้สึกผมนะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ส่วนตรงกลางก็กดได้นะครับ เช่นกัน อ่ะ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองต่อนะครับกับมือถือ แล้วผมจะลองเปิดเพลงใน YouTube ที่แบบไม่ติด license ให้ฟังกันนะครับ โอเค สักครู่นะครับ อ่ะ เปิดให้ฟังนะครับ
You say that I'm mistaken. Shots you've taken. All the pain was a mess.
อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็ยาวนานพอสมควรเนอะในการฟังเพลงรอบนี้นะครับ พยายามจะให้ลองฟังหลายโทนนะครับผมก็มีความรู้สึกว่าหูฟังของ KUULLA ชุดนี้เนี่ยนะครับ มันก็ใช้งานได้อยู่นะ ถ้าเกิดใช้ชั่วคราว แต่ว่าถ้าเกิดจะมาเทียบในเรื่องของตัว คุณภาพในการฟังเนี่ยครับ อันนี้ผมต่อกับ Z Flip ห้า แล้วก็เปิด Dolby Atmos เรียบร้อยแล้วแบบ auto นะครับ เพื่อให้มันปรับตามแอปพลิเคชันที่เราใช้งาน ก็รู้สึกว่ามันบาดหูไปนิดนึง คุณภาพเสียงมันอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าไพเราะหรือว่ามันน่าฟังสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นด้วยราคาประมาณที่เห็นในแอปเนี่ยมันไม่เกิน สองร้อย เพราะผมตีซะว่าไม่เกิน สามร้อย ไปก่อนละกันเผื่อบางช่วงมันมันเกิน สองร้อย เนาะ เอาซะว่าตีไม่เกิน สามร้อย เนี่ยได้ฟัง ยู เอส บี C ชุดหนึ่งมาสำรองผมมองว่าก็ work นะในคุณภาพประมาณนี้นะครับ ก็ใช้สำรองชั่วคราวอะไรประมาณประมาณนี้ได้ คราวนี้เดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงดูนะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันโอเคไหมนะครับในเรื่องของไมโครโฟน อ่า test อัดเสียงนะครับ test อัดเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับ ขอ test อัดเสียงนะครับ โดยใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง ยู เอส บี C ยี่ห้อ KUULLA นะครับ ลองฟังดูนะครับว่าเสียงคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ
Test อัดเสียงนะครับ test อัดเสียงนะครับ ได้ยินไหมครับ ขอ test อัดเสียงนะครับ โดยใช้ไมโครโฟนจากหูฟัง ยู เอส บี C ยี่ห้อ KUULLA นะครับ ลองฟังดูนะครับว่าเสียงคุณภาพเป็นยังไงบ้างครับ
นะครับ โดยรวมก็ผมรู้สึกว่ามันก็ใช้งานได้แหละครับ มันก็ไม่ได้แย่อะไร แต่ว่าด้วยคุณภาพของตัวเสียงนะครับที่ที่มาจากไมโครโฟนนะครับ ด้วยคุณภาพของเสียงที่มาจากตัว speaker นะครับของหูฟังชุดนี้เนี่ย ผมมองว่าก็ใช้งานได้ไม่ได้ถึงกับแย่แบบแย่ที่สุด แต่ว่าก็ไม่ถึงกับดี เอาเป็นว่าอยู่ในโหมดสำรองน่าจะตอบโจทย์มากกว่านะครับในการใช้งาน แล้วก็ผมก็ลองวัดความยาวของสายเนี่ยจากขั้ว ยู เอส บี C ตรงนี้นะครับ มาถึงท้องสายตรงท่อนที่เป็นจุดทางแยกของสายเนาะตรงนี้ความยาวนะครับช่วงนี้นะครับแปดสิบเซนนะครับ ส่วนช่วงตรงข้อต่อเนี่ยนะครับมาสุดตรงหูฟังซ้ายขวาตรงนี้นะครับอีกสี่สิบ เพราะฉะนั้นความยาวทั้งเส้นเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเซนก็ถือว่ายาวเพียงพอตาม standard ปกตินะครับในการใช้งาน ก็ฝากไว้เป็นตัวเลือกสำหรับใครที่ต้องการหูฟัง ยู เอส บี C เนี่ยผมมองว่าถ้าเกิดซื้อตัวนี้ในราคาไม่เกิน สองถึงสามร้อย เราซื้อมาใช้งานชั่วครั้งชั่วคราว โดยที่คุณไม่ต้องซื้อหูฟังบลูทูธก็อาจจะตอบโจทย์ได้เนาะแต่ถ้าเกิดใครต้องการใช้งานจริงๆจังๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะต้องไปซื้อแบบเนี้ยนะครับหูฟังดีๆ แล้วก็ตัวแปลงเสียงดีๆนะครับซึ่งตอบโจทย์การใช้งานมากกว่าเพราะว่าราคาเนี่ยถ้าชุดนี้สมมติ หกถึงเจ็ดร้อย แต่ทำให้งานการคุณไม่เสียเนาะลูกค้าคุณได้ยินเสียงที่ควรจะได้ยินน่ะไม่ใช่ได้ยินเสียงแบบเสียงแทรกอะไรมากมายทำให้บรรยากาศการสนทนาเนี่ยมันไม่ตอบโจทย์เนาะมันก็อาจจะทำให้แบบไม่โอเคกับตัวคุณได้เนาะก็เลือกซื้อตามราคาตามงบประมาณที่คุณมีนะครับก็เป็นทางเลือกขอบคุณที่รับชมมากๆเลยสวัสดีครับ